คนที่ไม่ได้มั่นใจในความเป็นตัวเองว่า เอ๊ะ ฉันเนี่ยจะเป็นสเปคของฝรั่งไหมนะ ฉันจะเป็นสเปคของต่างชาติไหมนะ เนี่ยนะคะ คุณก็ฮึบอึดใจหนึ่งนะ แล้วคุณก็ส่องกระจก แล้วคุณก็บอกว่า ไหนดูซิ ฉันต้องปรับอะไรบ้าง แล้วคุณก็ทำค่ะ แล้วคุณก็จะเป็นสเปคของต่างชาติแบบที่คุณคิดเองแหละ คุณอย่าท้อถอย คุณอย่ามองตัวเองไม่ดีค่ะ คุณทำค่ะ ทำให้ตัวเองมีความภูมิใจของตัวเองขึ้นมาค่ะ ใครที่มองตัวเองไม่ดี เปลี่ยนใหม่ค่ะ คนดีมีดีในตัวเองค่ะ คุณต้องชื่นชมตัวเองก่อนนะคะ ถ้าคุณยังชื่นชมตัวเองไม่เป็น คนอื่นเขาจะมาชื่นชมตัวคุณจริงๆจังๆหรือเปล่า คุณจะไม่รู้เลยนะคะ ใครที่ไม่ชมคุณ ไม่เห็นคุณเป็นคนดี ไม่เห็นคุณดี ไม่เห็นคุณงาม ไม่เห็นคุณเลิศ ปัญหาเขาไม่ใช่ปัญหาคุณค่ะ ตัวคุณต้องเห็นคุณดี คุณงาม คุณเลิศ คุณเชิดเชิดไปก่อนนะคะ คุณที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองว่าคุณดีพอกับผู้ชายต่างชาติหรือเปล่านะคะ คุณก็ฮึบส่องกระจกจ้ะ ก็ดูซิว่าไหนล่ะ ตรงไหนที่ฉันคิดว่าฉันยังไม่ดีตรงไหนตรงนั้นตรงนู้น คุณก็ปรับสิคะ ปรับให้ดี ถ้าคุณไม่ทำแล้วใครจะทำอ่ะ จะให้คนอื่นเขาทำให้ คนนั้นที่เขาทำแทนเขาก็ทำตัวเขาไหม แล้วเขาก็คาบต่างชาติไปไหม <laughs> โอ๊ยพูดจาไม่สุภาพเลย <laughs> ก็พูดเป็นขำๆไปแล้วกันนะคุณ